เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนเนี้ยมันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุบแผ่นดินให้เป็นซาวเพราะกู make it loud ไปให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดเอาแค่เด็กธรรมดาเพราะกูไม่ได้เก่งนะแต่เลยยอมแพ้ไอ้สัตว์เพราะกูไม่เคยจะเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้แม่ตะมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอะ so hurt so hurt
วันวันๆไม่เรียนตามภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือ เอ้าใส่ตื้อตึ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลึกเอาไว้คลื่นไหวหนีใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมมันตัวจี๊ด Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่ แบบนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอ ส้มโอจะเอายังไง น้องฝ้ายยังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อู้อยากได้อยากได้อยากได้แบบเนี้ยอยากได้โบะขาวแบบเนี้ยอยากได้